ทุกคน
จบแล้ว
ทำไม แกผอมโทรมกันนะ พี่ไปเลย
จบแล้ว
ไม่พยายามเอาอาวุธมาให้ผมนะไม่ให้เข้าไปเพราะว่าเดี๋ยวคุณลุงแกกลัวนะ
มึงซื้อภาษา
จบแล้ว
มึงอะไรมึงซื้อมาเลย
อะไรนะแกบอกอะไรนะ
บอกว่า อย่ามายุ่งเขาก็อยากตายเขาบอกอย่ามายุ่งเขาจะตาย
ทำไมอ่ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
มึงจงซื้อมาแล้วมึงจง มาพอหมอเลยเนี่ยแหละ มาเลย
เฮ้ย เฮ้ยเล็ก
มาเลย
เขาอะไรเมื่อกี้คืออะไร
มึงจง มาเลย
เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
นวดนวดนวด
โหพี่
โจ
แกไม่รู้หยิบลวดจากไหนมาเล็กหันหลังอยู่ทุกคนผมก็เดินมาเจอพอดีนะ
โจอยู่ที่ นี่จะได้พักก็นวดที่นะ
แกเอาลวดรัดคอพี่ สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอาทุกท่านกันเลยนะครับผมอยู่เราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะทุกคนนะตอนนี้เราสองคนก็อยู่บริเวณทางเข้า
บ้านผีโพง
บ้านผีโพรง
คุณลุงผีโพง
เราไม่ได้มานานมากบอกเลยตั้งแต่ล่าสุดเราพาคุณลุงเลี้ยงผีมาใช่ปะ
ใช่
พาคุณลุงเลี้ยงผีมาช่วยแบบว่าเหมือนทำให้เขาว่าดีขึ้นให้เขาแบบว่า
สงบสติอารมณ์แล้วก็ให้เขาแบบว่ารู้สึกว่า
ใช่ไม่ฟุ้งซ่านแล้วก็เหมือนแบบ คุณลุงก็เข้าใจนะอยากให้เขาหายเป็นปกติเป็นคนปกติเหมือนเดิมแต่ว่าบางอย่างก็ควบคุมยากทุกคนนะก็คือมันไม่ง่ายเลยเนาะก็คือกว่าจะได้กว่าเป็นขั้นตอนที่คุณลุงคิดไว้มันไม่ใช่ง่ายอย่างที่คิดนะทุกคนนะ
ก็
<coughs> ก็
ฝนตกตอนนี้ต้องบอกว่ายุงเยอะมากทุกคนนะไม่รู้คุณลุงอยู่ไงนะลุง
ไม่ตกเลย <coughs> โอเคทุกคนไม่เสียเวลาดีกว่าเราสองคนขอให้พี่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทีนะกดไลค์กดแชร์ให้ทีทุกคนนะเดี๋ยวไปเยี่ยมคุณลุงกันไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่เจอนะหรือว่าคุณลุงแกอยู่หรือเปล่า
ใช่
ออกไปหากินหรือเปล่าหรือว่าอาการแกดีขึ้นหรือยังเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าหลังจากที่เรากลับไปกับลุงเลี้ยงผีอ่ะแกยังมีอาการปกติหรือว่าหนักกว่าเดิม
ใช่
ไปให้พี่เข้าไปหาลุงเลี้ยงผีกันทุกคน
เยอะมากไป
โอเคทุกคนผมขอเริ่มถ่ายเลยนะทุกคนนะเพราะว่าอีกไม่กี่เมตรก็ถึงทางเข้าบ้านสีส้มหรือว่าบ้านผีโพงที่
ค่อนข้างที่จะ ครึ้มๆเพราะตอนเนี้ย
หลายคนรู้จัก
เย็นแล้วนะ
ใช่นี่ก็4 โมงกว่าละพี่เราไม่กล้ามาดึกเกินนะเราไม่ได้กลัวจะไม่ปลอดภัยพี่ก็เลยมาช่วงนี้นะคนนะ
4 โมงกว่า
เราเคยมาช่วงดึกแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าเราไม่สามารถควบคุมได้พี่บางทีมันทำให้เราเสี่ยงต่อการมาหาคุณลุงนะ ทุกคนเจอปะ
แถวนี้มีกระท้อนนะเอ๊ะ
นะ
กระท้อนตกเกลื่อนเลย
อุ้ยฟ้ามืดลมพัดเร็วเฮ้ย
ลมพัดแรงเลย ไป
ทุกคนตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ หน้าฝนนะมันจะมืดไวแล้วก็ฟ้าจะครึ้มแทบทั้งวันเลยทุกคน นะพี่เห็นไหม
ยังไม่ทันเข้าเลยลมพัดแรงมากเลย
นี่เราอยู่ตรงบริเวณทางเข้าหน้าปากทางบ้านคุณลุง
นี่ดอกอะไรวะเนี่ยขาวทั้งต้นเลยมึง
นะ ดอกปลีบอ่ะ ตอนนี้เฮ้ย เสียงตะโกนวะ เราไม่ได้มานานมากเลยทุกคนค่อนข้างจะดูวังเวงนะ แล้วก็จำได้ผมมากับน้องตั้มมาเจอเห็ดที่นี่ทุกคน
หมดวะ
ทำไมทำไม ป้องกันตัว มีมีดแล้ว
ไม่ใช่อันนั้นมันดูรุนแรงไป
รุนแรงไปอีกแล้วแต่ นี่คือจุดที่ผมเคยมาเจอ เห็ดกับน้องตั้มทุกคนในกระถางนี่สวยๆทุกคนนะ
แล้วมีคนบอกว่าเหมือนมีใครเข้ามาวะน้องเบิร์ดปะ เห็นว่าบอกว่า รู้สึกว่ามันกลับมาร้ายๆเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่เหรอมีอาการแปลกๆเหรอ
ใช่ร้ายๆแบบดุๆอ่ะ
อย่าบอกนะคุณลุงเข้าสู่แบบโหมดแบบ ผีโพงแบบยังไงแบบดุร้ายเหมือนเดิมอะ ซึ่งเราเคยช่วยเขาไปเยอะมากนะเว้ย ทั้งเรื่องของกินเรื่องของใช้เราเคยมาให้เขา ไม่รู้เขาจำได้หรือเปล่า เรียกประตูเปิดอาซาเลยวะ ดูดิ
ไม่อยู่เลย ออกไปหาอะไรกิน
ประตูเปิดอาซาเลยพี่เจอปะ
อ๋อฝนตกหนักนะน้ำเข้ามาท่วมข้างใน
น้ำทะลักข้างในเยอะมากเลย ทุกคนนี่คือสภาพของบ้านสีส้มหรือว่าบ้านพี่พงษ์
เยอะปะ มังโจ มังโจ
ลองเปิดดู
เออมังโจ
ถ้าแกไม่ตอบลองไปดูรอบๆบ้านดู
มังโจ มังโจเว้ย
เอาสยงสยังมาที่นี่เลย
ยังขึ้นเนอะมังโจ
อุ้ย
นกตกใจหมดเลย เออมังโจ
ที่ ตกอยู่พิราบเดินบินออกมาจากช่องฟางบนนะ สะดุ้งกันทั้งคู่นะผมเหมือนกัน
มังโจ หนูคนแรก
เหมือนกูคิดว่า
มังโจ หนูยา
เสียงใครต่อมอเล็ก
มังโจ
ประตูเปิดแล้วออกไปหากินแน่ทุกคน
มังโจ มังโจ น้องไม่อยู่
มึงลองขึ้นไปดูข้างบนดิ คือเราอยากจะมาดูว่าแกเป็นไงบ้างทุกคนหลังจากที่ไม่ได้เจอแกนานมากทุกคน มันผีเสื้อหรือเปล่าเนี่ย น่าใช่พี่ มึงโจ มึงโจยามโจ ไปดูข้างบนแล้วไปดูข้างล่างนะ หรือว่าแกย้ายไปอยู่ที่อื่นหมดเลย
โจ
ไม่อยู่อะทุกคน
โอ้
ไม่อยู่อะไร
เงียบมากเหมือนแบบ ไม่มีการใช้งานแล้ว
จะบอกว่าที่นี่ก็ ถือว่าเป็นบ้านที่ชาวบ้านหลายๆคนก็ไม่ค่อยกล้าเข้ามานะ
อืม
ระแวงกลัวแบบว่า โดนทำร้ายโดนผีโพงจับไปเงี้ยครับคือถ้าคนที่เข้าใจคนที่รู้ว่าเขาเป็นไงจะไม่กลัวเลยนะ
ยังไงเราจะเข้าไปดู
แต่ว่ามีการเล่าต่อกันแบบว่าหลายๆรูปแบบหลายๆอย่าง
จะไปหาอาหารหรือเปล่าวะ ดูข้างในเหรอ
อย่าไปไกลเกินเชื่อกู เราไม่รู้ว่าอย่างที่น้องเบิร์ดบอกอะลุงแกไม่ค่อยเหมือนเดิมอะ อย่าไปเสี่ยง
ยุงก็เยอะมากเลย
ฝั่งนี้บอกเลย ทุกคนไม่รู้ว่าลุงแกไปไหนของแกนะทุกคน อะไรอะไม่มันเป็นเครื่องจักร เฮ้ย เสียงอะไรเล็ก เฮ้ยเสียงอะไร
อืม
มีเสียงอะไรเหมือนเหล็กร่วงเลย
เงียบไปไหนวะ เออมันโจ หนูเขาแหละ มึงเรียกขึ้นเนอะเพื่อนเนี่ยชอบอ้าง อ้างยา อ้างยาเจ้า เรียกเดียวมันโจ เย่เย่มันโจเย่ มึงไม่ขาย
ข้างในนี้มีอะไรเล็ก
อืมเขาลงบ้าน ไม่ติดบ้านไม่ล็อกวะแต่ก็ไม่ต้องเปิดนะเป็นมารยาท อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรเชี่ยตกใจหมดเลย
มึงโจ เนี่ย
เฮ้ยคุณลุงกลับมาแล้วทุกคน
โจ
ใช่ป่ะใช่คุณลุงผีโพงป่ะ
โอ้ทำไมพ่อมึงไงนั้น
เฮ้ยแกผ่อนสู้เหมือนกันทุกคน แกไม่กินอะไรเลยเหรอ
ทำไมพ่อมึงไงนั้น
ทุกคน
มึงโจบ้าแล้ว
ทำไม แกผอมโซมกันนะ พี่ไปเลย
มึงโจบ้าแล้ว
ไม่พยายามเอาอาวุธมาให้ผมนะไม่ให้เข้าไปเพราะว่าเดี๋ยวคุณลุงแกกลัวนะ
มึงซื้อภาษา
กลับแล้ว
มึงบ้าแล้วมึงซื้อมาแล้ว
อะไรนะแกบอกอะไรนะ
บอกว่า อย่ามายุ่งเขาก็อยากตายเขาบอกอย่ามายุ่งเขาจะตาย
ทำไมอ่ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
มึงโจซื้อมาแล้วมึงโจ มาพ่อหมอเลยเนี่ยแหละ เลิกที่ฉันเลย
มีคนมาวุ่นวายแกเหรอ
ไอ้ปอบเหรอ
ไอ้ปอบที่สมิงปอบนะ
เออดิ ถึงไม่เชื่อ นี่หมอยันเลย
เอ้ากูว่ามันมารูปแบบปอบมันจะหลอกให้คุณลุงตายใจพอแล้วก็ทำร้ายคุณลุงงี้เปล่าวะ
ทุกคน โอ้ยไอ้ปอบไอ้ปอบสมิงยังเขามาทำร้ายลุงหรือเปล่า
ไม่แน่กูว่าเป็นไปได้เพราะว่า มันรู้ว่าที่นี่มีคุณลุงผีโพงอยู่
มึงโจ้มึงโจ้มึงโจ้ เลยอ่ะช่วงนั้นที่บ้านอ่ะที่บ้านอ่ะ มันเนินแบบว่าเย่ทองเนอเย่ไอเนอ ทุกคนลุงอยู่ไม่ได้ลุงต้องหนีจากที่นี่เพราะว่าไอ้ยายปอบสมิงกลางคืนมันมานี่
แต่ว่าที่ลุง ออกไปจากนู้นคือหนีกลับมาใช่ไหมเพิ่งออกกลับมา
กลางวันคือมันไม่อยู่มันไม่มา กลางคืนมันมาลุงต้องหนีออกแล้วค่อยกลับมากลางคืนอยู่ไม่ได้
แล้วคุณ ลุงบอกว่าคุณลุงอยากจะ เสียอยากจะตาย
เดี๋ยวว่าทำให้ ตอนนี้มันต้องมาจัดการไอ้สมิงปอบนั่นนะ
แล้วคุณลุงจำไงต่อคุณลุงอยู่ได้ป่ะเนี่ย
คุณโจ้ คุณโจ้ลุงอยากจะตาย บอกไม่อยากอยู่แล้วก็อยู่ไม่ได้เพราะ
เขาบอกไงนะ ไม่อยากอยู่แล้ว
โดนปอบไล่รำคาญ
เขาบอกไม่อยากอยู่แล้วทุกคน
ผมโจ้ว่า
เลย
ให้ดีที่สุดเลยอะ กลางคืนไอ้ปอบไอ้ยายปอบสมิงมา
กูว่า ใช่กูว่ามันตามกลิ่นมา คุณลุงต้องมีกลิ่นที่มันสัมผัสได้อะ เอางี้ กูต้องหาวิธีช่วยคุณลุงก่อนอันดับแรก
ฮะ
เดี๋ยวคืนนี้มึงมากูไหม
มาไหม
มาอยู่ดูคุณลุง
คือต้องมาเฝ้าดู
ถ้ากูไม่มาไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้ปอบมันมาอีกแน่ทุกคน ต้องมาช่วยดูคุณลุงเอาง่ายๆทุกคนถ้าเราไม่มาก็คุณลุงอยู่คนเดียวคุณลุงก็ต้องผวาแล้วก็เนี่ยก็พูดคำว่าไม่อยากอยู่แล้วเพราะว่าอยู่แบบไม่สบายใจเลยทุกคนพูดอย่างเงี้ย
คุณโจ้ อยู่มาโอนเนอะเนอะอยู่ผมยังขึ้นหนาอยู่ยังมาชวนเนอะก็เลยเจ๊ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่กูอยู่ทำตัวเจ๊นะ
ก็เลยโอเคใช่ปะเลยโอเคภาษาคนอะไรมึงโจ
แปลด้วย โอเคภาษาเขาไหนแล้วมันเกิด อ๋อมันอ้อมมาทางข้างหลังเนี่ย
อ๋อเหรอ
อ้อมมามันอ้อมมา
ฝั่งนี้เหรอเอาจากฝั่งนี้เหรอ
เออ
อ๋อแล้วเอามาโผล่อย่างนี้
ลุงบอกว่าถ้ามาคือเสียงมาก่อนเลย
อ๋อเสียงคำรามมาก่อนเลยเหรอ
เสียงมาก่อนเลยแบบเสียงมันเหมือน
เพราะเนี้ยคือมันเป็นป่าที่แทบไม่มีใครบ้านใครอยู่ติดเลยไง
ใช่ไง
แล้วก็เมื่อกี้เล็กพูดไปพอแปลอีกทีทุกคนเล็กบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้บอกแกบอกคุณลุงว่าเดี๋ยวคืนนี้เรามาอยู่คุณลุงแล้วก็
ทำไมอ่ะ
ช่วยคุณลุงดูว่าสมิงปอบจะออกไหมหรือเปล่าเราจะอยู่ช่วยคุณลุงที่นี่ทุกคนถ่ายเพราะว่าเราอาจจะต้องระวังตัวเองมากกว่านะอาจจะถ่ายไม่ทัน
คืนนี้ต้องมาดู ผมว่าลุงไม่ได้อยู่แน่ต้องไปจัดการต้องจัดการไอ้สมิงปอบก่อน
เพราะว่าเราก็จะ คุณลุงก็ไม่คงไม่ไปอยู่กับเราแน่ถ้าชวนมาอยู่บ้านเราบ้านที่ ฝั่งไร่ก็ไม่คงไม่ไปเพราะพ่อแม่เราคงจะไม่ปลอดภัยใช่ป่ะ
เราไม่รู้ว่าเขาเป็นไง มันหัวจะกินอะไรก็ไม่ได้เลยมันมาเนี่ยมันทำลายมันทำทิ้งหมดนะแล้วก็
แล้วของที่คุณลุงหามาก็ไปหมดเลย
ไล่คุณลุงออกอาหารที่คุณลุงหามาคือพวกปลาสดไอ้ไก่สดอย่างเงี้ย
แล้วตบยุงมั้ง
มันแย่งหมด
เลือดมันแดงแล้ว
มันแย่งหมดมันแย่งกินหมด
ยุงเยอะมากคุณลุงแม่งยุงกัดปะวะเนี่ย
กัดที่อยู่ตัวแดงมาเพื่อนคุณโจ้
ตอนแรกคุณขยับอย่าให้แกอยู่นิ่งขยับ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 ตัว ขยับตัวขยับตัวอย่าให้แกอยู่นิ่งเล็ก
จะคิดท่าว่าที่นั่นจะไอ้ก็
เออขยับตัวให้แกขยับตัวบอกวิธีแก
คิดท่ามาเป็นตัว
เอาไงอะแกบอกแกยังไม่อยากอยู่ถ้ากูไม่อยู่เฝ้าคืนนี้แกไม่รอดแน่
เดี๋ยวผมก็อยากจะมาเฝ้า คุณลุงแล้วจะมาดูว่าไอ้สมิงปอบจะออกมาตอนกี่โมง คุณลุงบอกมาทุกคืนมาลำควานเขา
ดูท้องคุณลุงนี่แม่งแฟบลงไปเยอะเลยเหมือนแกอดอาหารนะแต่
ใช่ไงพ่อมึงเยอะเลยนะ
ถ้าอดอาหารแล้วก็โดนพวกยุงกลืนกัดกูว่าเป็นโรคไข้มาเรียบอกเนี่ย โอ้น่าสงสารนะทุกคน มันมาอย่างนี้เหรอเล็ก
ดูดิมันมาที่ไหนไม่รู้
คนคุณลุงบอกว่าไอ้สมิงแก่มันจะมากลางคืนนะ ไม่ใช่สมิงแก่เป็นสมิงปอบทุกคนที่มันเขาร่างปอบอยู่มันโผล่มาทางนี้ทุกคน เดี๋ยวเข้ามาเงี้ยเราเลาะป่ามาแล้วก็มาโผล่ทางนี้ทุกคนใช่ปะ แล้วก็จะเดินเข้าไปหาคุณลุงทางนี้ เป็นทางที่คุณลุงไม่คิดว่าจะออกมาทางนี้ทุกคน น่ากลัวนะทุกคนป่ามันเป็น ช่องโหว่เยอะแยะหมดทุกคนบอกให้ เฮ้ยเล็กมึงดูเฮ้ย
เฮ้ยมุโจ้
คุณลุง
มาเลยมุโจ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเล็ก
มาเลย
เขาอะไรเมื่อกี้คืออะไร
มุโจ้ มาเลย
เมื่อกี้คืออะไรอะ
ลวดลวดลวด
โหพี่
โจ้
แกไม่รู้หยิบลวดจากไหนมาเล็กหันหลังอยู่ทุกคนผมก็เดินมาเจอพอดีนะ
โจ้อยู่ที่ นี่เอ๊ะจะบ้าตัวที่จะนะ
แกเอาลวดรัดคอพี่
อ่ะเนี่ย
ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ของแกนะแกเอาลวดรัดคอพี่
我呀，看过我呢，
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบมาไม่ทันเล็กถ้ากูมาไม่ทันหันมาจะไม่เจอกูก็ไม่รอดแน่เลย
啊，มาเดีย
แกเอาลวดรัดคอตัวเองไงพี่ ทิ้งไกลทิ้งไกลเลยทิ้งไกลเลยทิ้งไกลเลย
รถมัดคอตัวเอง
ทิ้งไกลเลยอย่างนี้ไม่ได้ อ่ะ มึงโจ้ไม่โซ่เฉดบ้าก็เนี่ย เขาอยู่ในเฉดบ้าแล้วเนี่ยโอ้ยอ้อยก็อ้าทั้งเนี่ยหมดซี่สันเนี่ยเลี่ยนร้อย
ยัง
โอ้โหนิดเดียวทุกคนถ้ามองไม่ทันนะเรียบร้อยนะ
ยังยังยัง ยัง ยังเข้าเลย
เนี่ยหาอะไรพัดให้แกดิพัดไม่ให้ยุงตอมแก เออพัดให้แกไว้ มันเอาคว้าช่องเกินนะมึงโจอยู่ คว้าเทิร์นเลย ทุกคน วุดวิดมากเมื่อกี้ถ้าผมหันมันไม่ทันนะแล้วก็เลยก็บังหันมามองผมอะ เรียบร้อยอะคุณลุงอาจจะ ลวดรัดคออาจจะลอดลมฆ่าหรืออะไรได้นะคนพอลวดมันแข็ง
รู้ไหมตอนไหนวะ
ใช่เอาตอนไหนวะ เอางี้
对对对，
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเขาให้เล็กอยู่นี่ก่อนทุกคน ผมกลับไปเตรียมเอ้ยก็ไปเตรียมของก่อนนะ
แล้วก็เตรียมข้าวมาด้วยเตรียมข้าวเตรียมของสดมาด้วยเตรียมปลาก็ได้มั้ย
ของที่จะป้องกันยุงด้วยเตรียมข้าวด้วย เดี๋ยวเอาของสดไปให้คุณลุงด้วยทุกคน เฮ้ยแล้วถามคุณลุงดิว่าตั้งแต่คุณลุงพี่มาทำดีขึ้นเปล่าลองจ้องดิ
เรื่องอะไร แล้วเดี๋ยวเยอะยิ่งใจเนี่ยเราเยอะเหรอ
ดูรอบๆห้องดูว่ามีอะไรที่ทำให้คุณลุงคิดไม่ดีได้เปล่า
ตัวดีขึ้นดีขึ้นแต่เขาบอกตอนนี้ลำบากใจเพราะไอ้ป๊อบที่หนึ่งมาเนี่ย
อ๋อเขาบอกเขาดีขึ้นนี่พี่แต่ว่า
มาแย่งอาหารมา
แล้วที่น้องบอสเจอนี่คนละตัวเหรอเล็ก
ทำร้ายเขา เขาสู้ไม่ได้เป็นผู้หญิงก็จริงแต่แรงมันผู้ชายเขาบอก
เหรอแล้วเล็กแล้วที่น้องเบิร์ดเจอเป็นคนละตัวกันเหรอ
อะไรนะ
ที่น้องเบิร์ดเจอที่บอกว่าร้ายขึ้นอะ
ก็ ตอนนี้แหละ
ดูว่าไง อยากจะเข้าใจจุดนี้ไง
ก็ที่ลุงมดคุณคุยกันนี่แหละแต่ว่าเขาร้ายเพราะว่าเขากลัวไง
คิดว่าเป็นพวกสมิงอย่างนี้เหรอแสดงว่าเขาจำพวกกูได้ดิ
เออ เออดิ
อ๋อ
ยุงเยอะมากนะตรงนี้
โอเคพี่ เดี๋ยวผมขอกลับไปเตรียมของอะไรก่อนนะแล้วก็ให้เล็กอยู่เฝ้าคุณลุงพี่พงษ์ ผมจะ เอาเวลาที่เหลือไปเตรียมของแล้วก็จะเอาพวกอุปกรณ์กันยุง แล้วก็จะมาก่อไฟแล้วต้องก่อไฟนะมันกลัวไฟใช่ป่ะเล็ก
เออ
เดี๋ยวเรามาก่อไฟกันนะ ก่อไฟแล้วก็นั่งเฝ้าคุณลุงกัน นะทุกคนนะโอเค เดี๋ยวผมขอปิดคลิปแล้วก็ไปเอาของที่บ้านก่อนทุกคนนะไว้พบกันทุกคนเดี๋ยวผมมาใหม่นะ เดี๋ยวพาคุณลุงเล็กดูคุณลุงดีๆมึงเล็ก
ฮะ
ดูคุณลุงดีๆ ผมก็เป็นห่วงเพราะว่าผมก็ถ้าผมกลับไปสมมติผมกลับไปเกิดอะไรขึ้นผมจะแย่ทุกคนนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเจ้าเขาต้องพูด ชี้น้ำ ชี้น้ำ ตรงนั้นยุงเยอะนะ
หรือว่าคุณลุงแกต้องการที่จะ
นั้นว่า
เนี่ยกูกลัวถ้ากูกลับไปกูมึงจะเอาไม่อยู่อะไรเดี๋ยวแกคิดสั้นปะวะ
ไม่เป็นไรกูเอาอยู่ไปไม่อยู่ก็ฟาดให้สลบเลย
กังวลเหมือนกันนะทุกคนนะกลัว
เดี๋ยวกูบอกมาเร็วนะเขากลัว
จะเกิดอะไรขึ้น
เขาหิวด้วยเขาบอก
ทำงานเลย
เขาผอมสู้กันเลยเขาไม่กินอะไร
กูถามก่อนว่า เรื่องข้องใจที่น้องเบิร์ดเจอเขาทำร้ายน้องเบิร์ดหนักไหม
มันเหมือนทุกอย่างที่เขาบอกไม่ทำอะไรมากแค่ไล่กลับแล้วไล่โยนใส่
นี่ชาวเหนือ มันอะไรสักอะไรนะที่ชาวเหนือ
ก็เขา เหม็นไงแบบกินแบบเหม็นมาก
ยุงเยอะมากตัวเขาเหม็นดิ
ไม่น่าเกลียดหรอกผมว่าสงสารเขา
ไม่ได้อาบน้ำไง
แล้วช่วยอ่ะ ห้องนี้
เดี๋ยวกูต้องเอายาเนี่ยยาฆ่าเชื้ออะไรด้วยเพราะกูว่าแกไม่น่าเป็นพวกมาลีหรือเปล่า แต่แกจะไม่แสดงตัวไม่แสดงออกเนี่ย
อะไรกัน
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอ
จีอ่ะ
รีบกลับก่อนเล็กดูดีๆว่ามีอะไรก็ สื่อสารเหนียวไม่มีสัญญาณด้วย
บอกเลย
โอเค
เยอะมากเลย
โอเคทุกคน นี่ ต้องรีบกลับจริงๆละทุกคนเมื่อกี้ผมยังกังวลนะกลัวแก จะ กลัวแกจะเอาไม่อยู่ทุกคนแล้วก็ก่อนกลับนี้คุณลุงพูดคำว่า
มาเลยนะคือเอาข้าวของสดมานะ
อะไรนะ
ยากันยุงด้วยข้าวของสดของ
ค่าของสดยากันยุงใช่ไหม
สดยากันยุง เออ
โอเคโอเคเดี๋ยวเอาพวกซอฟต์เฟลมาโอเคทุกคนผมรีบไปรีบกลับก่อนแล้วก็ เมื่อกี้อย่างที่บอกคุณลุงบอกว่ารีบรีบกลับมาคุณลุงกลัวเขาคิดว่าผมไปกลับสองคนไงแต่ว่าผมกลับคนเดียวไปทุกคน มีเรื่องมะม่วงหาวมะนาวโหทุกคน ต้นใหญ่อยู่นะทุกคนนะ